มาวันนี้พี่เซลจะพามากินอีกหนึ่งร้านข้าวต้มในตำนานเมืองสุพรรณที่ใครมาสุพรรณก็ไม่ควรพลาดครับนี่คือร้านโกเฑียรร้านข้าวต้มรอบดึกประจำเมืองสุพรรณบุรีนะ บอกเลยใครสายข้าวต้มตอนค่ำๆหาเครื่องดื่มเบาๆกับแกล้มดีๆร้านนี้ตอบโจทย์เลยนะ ก็เป็นร้านข้าวต้มในตำนานครับแล้วก็มีหมูสะเต๊ะอยู่ตรงหน้าร้านพี่เซลก็สั่งมาลองซะหน่อยก็ตามด้วยผัดผักบุ้งไฟแดงอันนี้ก็เป็นเมนูหลักที่พี่เซลต้องทานอยู่แล้วรสชาติไม่เผ็ดนะทุกคนน่าจะทานได้แต่ที่พี่เซลชอบนี่เลยคือแกงป่าเนื้อ บอกเลยว่าทีเด็ดครับรสชาติจัดจ้านนะแต่เนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อแดดเดียวที่เขาเอาไปทอดก่อนนะจะเป็นสูตรของทางร้านตามด้วยปลาดุกฟูผัดพริกขิงอีกนี่อีกหนึ่งเมนูที่พี่เซลกินรู้สึกว่ามันเป็นกับแกล้มได้เลยนะเดี๋ยวจะกินกับข้าวต้มข้าวสวยร้อนนี่ก็เข้ากันเหลือเกินยำตะไคร้ปลาสลิดทอดอันนี้ก็เด็ดครับรสชาติดีเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเครื่องตะไคร้ให้มาแน่นๆดูสิตามด้วยไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ได้ทานนานแล้วอยากลองชิมดูก็ทอดดีครับปิดท้ายด้วยของทานเล่นนะ เต้าหู้ทอดหอมนะพี่เซลชอบเมนูนี้มาก เต้าหู้ทอดแห้งๆกรอบๆนี่และจิ้มกับซอสของทางร้านมันเด็ดเหลือเกินฉันใครมาสุพรรณร้านข้าวต้มโกเฑียรก็อีกหนึ่งร้านที่พี่เซลอยากทุกคนได้มาลองครับบ๊ายบาย